และนี่คืองาน AR ตัวใหม่นะครับ เป็นอิชิตันกรีนที นี่นะครับ ผมเอาของเฮียตันมาใช้เลยนะครับ ด้านข้างกล่องตรงนี้นะครับ เราสามารถจะไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ให้ผู้ใช้คลิกบนหน้าจอได้ว่า อาจจะมีปุ่มคลิกเพื่อไปยังหน้าแฟนเพจหรือร่วมลุ้นร่วมลุ้นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเมื่อเราใช้บนเอ่อ iPad แล้วเนี่ยนะครับ นี่เป็น iPad สอง นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่างานนั้นจะเนียนกว่าการใช้บน Galaxy Tab เยอะมากเลยนะครับ ดีกว่าตระกูล ANDROID ฉะนั้นนะครับ ถ้าทำเป็นพวกแคมเปญโฆษณาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าลูกค้าต้องตื่นตาตื่นใจทุกครั้งนะครับ ที่เราได้ไปส่องตัวกล่องกล่องนี้นะครับ และนี่คือกล่องหนึ่งกล่องที่ผมมีนะครับ และนี่คืออีกชิ้นหนึ่ง นี่คือไวตามิลนะครับ ใครอาจจะบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ นี่มีการปรับแสงสีด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สอดสามมิติกันเห็นไหมครับ เป็นสามมิติเสมือนจริงๆนะครับ ไม่ใช่สามมิติหลอกๆ นี่นะครับ รุ่นรับ iPhone สี่ เอส กันอย่างใกล้ๆกันเลยนะครับ สนใจนะครับก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็หวังว่าเราคงจะได้ร่วมงานกัน